ボールをもっと飛ばすためにはいっぱい食べなきゃね。
กราบสวัส ดี ทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะก็อยู่กับ VOG สุดนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมก็มาในของเกมตีกอล์ฟอีกแล้วนะครับผมนะฮะช่วงนี้ขอลาเกม Speedy แป๊บหนึ่งนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นของเกม Speedy แต่เรามาในของเกมตีกอล์ฟกันเลยนะครับผมนะฮะก็ ชอบตัวละครอ่ะทำอะไรได้ล่ะ <laughs> มันสวยอ่ะครับผมน่ารักอ่ะ
よそ見してないでこっち見て。
ในที่สุดผมก็หาภาษาญี่ปุ่นเจอแล้วครับผมโอ้โหอุตส่าห์หาภาษาญี่ปุ่นตั้งนาน ภาษาญี่ปุ่นก็อยู่ตรงที่ ตั้งค่านะครับผมเราก็สามารถไปตั้งค่าได้นะครับผมว่าเราจะเอายังไงเนาะก็ตรงนี้เลยนะครับผมเราเลือกมาข้างบนนะครับผมว่ามันจะมีให้เราเปลี่ยนภาษาเกาหลีนะครับผมแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นมีแค่2ภาษานี้นะครับผมแล้วก็มันจะมีให้เราปรับเอฟเฟกต์อะไรตั้งค่าอะไรพวกนี้นะครับผมเนาะ แล้วมาให้มีให้เราเลือกว่าเราจะเอาภาษาไหนเกาหลีอังกฤษญี่ปุ่นนะครับผมอะไรพวกนี้เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมนะฮะ โอเคเนาะเดี๋ยว เราจะมาทำภารกิจเกียรติยศกันเลยนะครับผมนะฮะ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับผมนะฮะแค่มาเล่นผ่านๆไปกันไปเลย ก็มาตรงที่สนามเกียรติยศนะครับผมก็กดเข้าไปเลย โอเคเนาะเราก็มาในของเยี่ยวหนึ่งนะครับผมนะ ก็มีทั้งหมด10ครั้งนะครับผมก็ เรา จับไปเลย นะ ก็มันมีอยู่ในสนามเยี่ยวหนึ่งนะก็สามารถไปหาได้นะครับผมก็ ให้เราเล่นเนาะถ้าเราได้อยู่ น็อก1ครั้งก็1ดาว2ดาวกับ3ดาวไม่รู้ว่าเราจะได้กี่ดาวนะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยอย่างนั้นก็ขอ3ดาวเฮ้ย โอเคไป
今日のコースコンディションは上々。私のコンディションも上々。
โจโซ่ก็ได้สวัสดีชันก็โจโจ้ น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ โอเคสุ่มไปครับผมมีโอกาส เท่าไหร่ลม1เนาะลึก8หรือ08นะครับผมก็ ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมนะฮะโอเค ก็กดป้ายช็อต ปักโอ้ไม่เข้า มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้โอเคก็ยังอยู่ในโซนวงกลมอยู่ก็ยังโอเคอยู่นะ โอเคโอเคคนสวยจ๋า มาแล้วจ้ะ ก็ถ้ามันเป็นตัวสีฟ้านี่ก็น่าจะการ
これくらい
พื้นมันจะไหลทางนี้นะครับผมก็ให้เราเลื่อนตัวสี
かな。
เลื่อนตัวนี้ไปให้มันเป็นสีฟ้านะครับผมก็มีประมาณ
これくらいかな。
ระยะไกลก็ประมาณนี้โอเคความแรง ประมาณนี้ ใช่เปล่าวะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
そん
อะไรครับเนี่ย <laughs> โอ้โหวัสดีโอ้โหแม่งไม่เข้าโอ้โหอะไรครับเนี่ย
な。よしよし。
สงสัยต้องไปฝึกใหม่นะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราคำนวณผิดเราตกคณิต
次は負けないよ。
มันไม่คาวาอี้แล้วนะ <laughs> โอเคกดไปกดไปแมตช์ผลครับผม แมตช์นี้เราพลาดไปเดี๋ยวเราเอาใหม่ไหม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตาหนึ่งเอาใหม่ตาหนึ่ง เรื่องเกม เราต้องชนะ เราต้องชนะ เข้าใจไหม ฮะ
今日のコースコンディションは上々。
นั่นแหละเกลียวสวยๆ
私のコンディションも上々。
ชุดกางเกง หมวดหมอบพอดีเลย กระเป๋าก็โอเคนะเนี่ย เอาใหม่นะ มียี่ลมมา2ใช่ไหมลมมา2เนาะ ลมมา2องศาฝั่งนี้ลึกแปลกเหมือนเดิมนะครับผมก็ มาทำนี้แล้วกันนะนิดนึงนะครับผม ความแรงก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะเพราะว่ามันลงไปก็น่าจะ ประมาณนี้แหละนะครับผมโอเคเราก็ตีไปเลยนะครับผม โอ้มันไม่ได้อะครับมันไม่ได้ช็อป โอเคเราดูกันนะครับผมว่ามันระยะก็ถือว่าโอเคนะครับผม มันไม่ได้เข้าแต่ว่าระยะมันก็โอเคอยู่
これで終わり。
โอเค
バーディーチャンス。
สีเขียวๆนะมันไม่มีสีฟ้าก็ตัวสีขาวๆที่มันวิ่งอยู่มันวิ่ง มันไหลไม่ค่อยแรงนะครับผมก็ระยะนี้ก็น่าจะ
はあ、緊張する。
ระยะนี้ก็น่าจะโอเคแล้วแหละนะครับผม อันนี้เห็นไหมนะ
素晴らしい結果だね。
ตีไป10รอบเข้ารอบเดียวก็ภูมิใจได้นะครับผม <laughs> โอเค ต่อไปก็เปลี่ยนตัวละครนะครับผมเพราะว่าเราเล่นในตาหนึ่งก็จะมีตัวละคร3ตัวเนาะ
なんかしっくりこないんだよな。
ก็มันมีตัวละคร4ตัวมาให้เราเลือกว่าเราจะเล่น3ตัวเราจะเล่นตัวไหนนะครับผมผมก็จะเล่น3ตัวนี้เลยนะครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปกันเลย โอเค ก็มีสนามนี้ก็จะไปนู้นเนาะ เดี๋ยวเราจะเน้นมาฝั่งนี้นะครับผมนะฮะ ก็ลมก็พัดมาแล้วก็นะ ให้อยู่ในวงเราถึงจะได้ไอเทมนะครับผม
少し遠い
ก็กดไปเลย
か。
โอเค โอเค ได้อยู่ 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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มาดูว่าเราจะได้ไอเทมอะไร ได้ไอเทมพายุหมุนได้ไอเทมพายุหมุน แล้วก็มันจะมี3ไอเทมนี้เนาะให้เรากดไปนะครับผมนะฮะก็มีคนรู้แล้วหมดแล้วแหละนะครับผม โอเคนะครับผมก็ความชันมันก็จะไปฝั่งนู้นใช่ไหมหกนู้นก็ เท่าไหร่ 1.8 นะครับผมก็เอาประมาณนี้ 1.8 โอเคประมาณนี้ แล้วก็ ประมาณนี้เลยลงมา1เนาะ มันไม่ใช่นี่หว่า คือเมื่อกี้มาสีแดงก็คือมันขึ้นไปอ๋อมันชัน คือ
うん。
มันขึ้นไปนี่หว่าโอ้โหอะไรครับเนี่ยคนบอกก็มั่ว คนเล่นก็มั่วสิครับ คือเมื่อกี้ประมาณนี้
見てろよ。
อ๋อ โอเค ปิ้ว ปิ้ว โอ้ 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 อะไรครับเนี่ย มันไม่ได้เลย <laughs> อะไรครับเนี่ยทำไมมันไม่เข้า เข้านะ ต้องเข้านะครับ นั่นแหละ
うん。こんなもんか。
แต่ว่ายังโอเคนะครับผมเรายังผ่านไปหมวดที่3แล้วกันนะครับผม หวังว่าคงจะได้3ดาวนะ แต่ว่าได้2ดาวครับผมมาลงเหลียวไปไม่ได้น่าเศร้าเหลือเกินอะไรครับเนี่ยเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยเขาให้เราเล่นแค่2ตาครับผมอะ คือถ้าเราพลาดเราก็พลาดเลยครับผมได้แค่ดาวเดียวอะก็ประมาณแค่นี้แล้วกันนะครับผมครับ แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปรับของก่อนนะเพราะว่าผมมาทำภารกิจของ นี้นะครับผมทำไปเรื่อยๆนะครับผมเขาก็จะมีแจกของไปเรื่อยๆนะครับผมก็รับของไปเนาะก็ทอยลูกเต๋าไปด้วยนะครับผมก็ได้ไป4นะครับ1 2 3 4ไป โอเคก็จะมีของเนาะให้เราไปทำอุปกรณ์อย่างเช่นทำไงกับอุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้ผมก็ให้เราไปเยื่อยนะครับนี่เป็นภารกิจในของการทำของเนาะก็ให้เรากดย่อยไปนะครับผมว่าเราไม่ใช้
どれがいいのかな？
ของชิ้นไหนกันเราก็ย่อยไปเลยไม่ใช้อันนี้ก็กดย่อยไปนะครับผม ก็จะได้เป็นตัวอัปเกรดอุปกรณ์ไอเทมของเรานะครับผม โอเคก็แค่นี้แหละนะครับผมก็กดรับต่อ ได้อะไรไม่รู้มันนี่ได้105คอยรู้ต่อไป1โอเค ก็ให้ทำอะไรหากใช้ของใช้ที่เป็นย่อยจวนระหว่างเล่นเกม ก็เป็นมาให้เราไปใช้ไอเทมนะมันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปเล่นของหมดแรงสตาร์เองนะครับผมว่ามันจะเจอคนหัวเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลย กดเริ่มเก็บ โอเคเรากดเล่นไปเลยกดเล่นเกมไปเลยเริ่มแมป ก็มันก็จะมีดาวอยู่ทั้งหมด100 ดาวนะครับผมให้เราเล่นแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะ
準備できてる？
คนเกาหลีมาเลยเว้ยคนหลีครับผมเกาหลีนะครับเจอกับคนไทยครับผม รู้จักเปล่าไม่เคยเล่นนะครับผม รู้จักเปล่า
みんなの調子はどうかな？
รู้จักไหมอ่ะไม่เคยเล่นอ่ะ
私も頑張るぞ。
ก็ชนะได้นะ โอเคนะแมตช์แรกก็เริ่มไปนะครับผมว่า ไปเลย วาสโยพนัสไซ ลมพับไปฝั่งนู้นนะครับผมก็อ่ะ วันนี้ละกันนะครับผมจะตีเฉียงไปนะครับผมระยะ นี้เลยนะครับผมก็ตีไป พัก โอ้อยู่ในหญ้ามันไม่ได้นะเอาเข้าไปแล้วนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อ๋อได้ item แล้วได้ item แล้ว item black hole ครับผมก็จะใช้ในการดูดเข้าไป นี่ก็จะใช้ในการดูดเข้าไปข้างในวง นะ ก็ลมพับมาหนึ่ง ก็ประมาณนี้ สมมติเราจะใช้ item เราก็สามารถใช้ได้ item มันก็จะโผล่มาประมาณนี้เลย ว่ารุ่นเราจะลงตรงไหนจุดไหนยังไงนะ โอเคกดไป
バッタはエリン。
ลิง
打ちました。
อาเชียสมาซัง โอ้โหสกไกลเลย สกไกลเลยอ่ะ โอเคตามของฝ่ายคนเกาหลีบ้างครับผมฮะตีเข้าไปเข้าไหมเอ่ยอุ๊ยไม่เข้า <laughs> สัใจเลยสิครับ
バーディートライ。
โอเคเนาะก็มันหล่นมาระยะประมาณนี้นะครับผมก็
これくらいかな。
มันไหลไม่ค่อยแรงก็ระยะประมาณนี้ก็ถือว่า โอเค
みんな、応援ありがとう。
มินาอะไรกันโด ไฮคริสต์มาส ชนะผมอะฮะง่ายๆแค่นี้ ขนาดคนไม่เคยเล่นอะไรคนไม่มีความรู้อะไรก็สามารถเล่นได้ครับผม
エリンちゃん大勝利。
ขนาดคนไม่มีความรู้เรื่องดั้งนี้เลยนะครับผมว่าอยู่ๆมาเล่นก็ชนะได้อะโหดเปล่า <laughs> โอเคนะครับ เราก็จะสามารถได้เหรียญนะครับผมว่าถ้าเราสะสมครบเราก็สามารถเปิดกล่องได้นะครับผมเรากล่องนี้ก็จะมีระวังนะครับผมว่าเราจะได้อะไรก็ประมาณนี้เลยนะครับผมชิ้นส่วนไอเทมมุนตราอะไรพวกนี้ก็เพียบเลยนะครับผมว่าเราจะได้อะไรมั่งเนาะเพิ่มอัตราอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมก็กล่องนี้ประมาณนี้ในของลงหมวดแรงนะครับผมหมวด VIP นะปะทะกับเขานะครับผม ก็โอเคก็มีประมาณแค่นี้แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ชิวๆไป แต่ที่เราจะไปเราไปรับทองก่อน รับไปที่50คลิปด้านนะครับผมแล้วก็ทำกันทอยไป โอ้หกเลยนะเนี่ย ว้าว ก็ถ้ามันหกไปเราอยู่ในจุดใหม่เราก็ไปต่อไม่ได้นะ ก็มีประมาณแค่นี้แหละครับผมวันนี้ก็เชียวๆมา ถ้าใครอยากเล่นถ้าใครอยากมาเล่นด้วยกันอยากประลองฝีมือกับผมก็มาได้นะครับผมชื่อก็ VOGSU โอเคนะครับผมบ๊ายบายยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยนะครับ โอเคเนาะไปละ
ボールをもっと飛ばすためにはいっぱい食べなきゃね。